ค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโฮมครัวโฮมทัวร์ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการหมู่บ้าน Maneerin Midtown บางพระค่ะ แนะนำตัวนะคะเป็นเชฟแพรวค่ะจากร้าน Gala House Bangsaen ค่ะ วันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆผักโขมอบชีสค่ะทานได้ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลย ส่วนผสมมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราดูกันเลยค่ะ ผักโขมนะคะเป็นผักโขมแช่แข็ง หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลยค่ะ มันจะเป็นถุงละ1 โลอะไรเงี้ย จะมาเป็นก้อนๆอย่างนี้ แล้วก็แช่น้ำค่ะ เดี๋ยวเราแช่น้ำให้มันละลาย แล้วเดี๋ยวเราใช้มือเลยค่ะ ล้างมือให้สะอาดแล้วก็บีบให้แห้ง อันนี้ย้ำว่าต้องบีบให้แห้งแห้งสนิทเลยนะ ถ้าไม่แห้งเนี่ย ตอนเราอบผักโขมอะน้ำมันจะลอยขึ้นมาค่ะ แล้วมันจะไม่สวย อ่ะ เรียบร้อย ทีนี้เราบีบผักโขมแห้งแล้ว เราก็ เนี่ยทำมาเป็นก้อนๆเหมือนเดิมค่ะ เราหั่นหยาบๆค่ะ ไม่ต้องสวยงาม เพราะว่าเดี๋ยวเราไปอบ ต่อไปเราจะมาอ๋อระหว่างนี้เรา warm เตาอบไว้ที่ 200 องศานะคะ เปิด warm ไม่ได้เลย อันนี้ผักโขมเสร็จแล้วนะ หั่นกระเทียมค่ะ กระเทียมจีน ต่อไปหอมใหญ่ค่ะ หอมใหญ่อันนี้เราแกะเปลือกแล้ว โอเค เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาขั้นตอนการผัดเลยค่ะ อันนี้เราใช้ไฟกลางนะคะ ใส่เนยจืดประมาณ 1 ช้อนกาแฟอย่างนี้ ใส่หอมกระเทียมค่ะ ผัดจน หอมใส หอมเราใส่แล้วค่ะ เราใส่ผักโขมไปเลย โอเค แล้วก็ ใส่แป้งสาลี นิดนึง ใส่แป้งสาลีเพื่อเดี๋ยวตอนเราทำเสร็จอ่ะ มันจะสวยอ่ะ มันจะเป็นก้อนเงาสวยๆเลย แป้งมัน รวมไปกับผักโขมแล้ว ทีนี้ใส่นม 4 ช้อนค่ะ โอเค ปรุงรสเลย เกลือ1หยิบมือ พริกไทย เนี่ยให้เราสังเกตว่า คือมันจะไม่เหลวจนแบบเราเห็นนมเป็นใสๆอ่ะ มันจะ รวมกันกับผักโขมเป็นก้อนอย่างเงี้ย อันนี้คือได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็ ใส่ชีสค่ะ ขูดพาร์เมซานชีสเพิ่มรสชาตินิดนึงค่ะ ทีนี้เราใส่ชีสเสร็จแล้วเราเอาเข้าเตาอบเลยค่ะ อ๋อเดี๋ยวนะเตาอบเรา200องศาอบ3นาทีค่ะ เรียบร้อยเดี๋ยวเรารอ3นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า มันจะเป็นสีน้ำตาลสวยไหมค่ะทีนี้ ผักโขมเราอบเสร็จแล้วค่ะได้แล้วว้า สวยเลย อบ 3-5 นาทีค่ะนะคะเราก็ดูว่าเตาอบบ้านเรา มันร้อนประมาณไหน นี่
หอมจังเลย
หอมชีส
เอาแพลวจ้วงก่อน
เดี๋ยวเรา แล้วมันยังเดือดอยู่เลยเนี่ย
หอมมาก
ร้อน อร่อย ดีเลย ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับเมนูผักโขมอบชีสค่ะทำได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอฝากเพจมา Maneerin Property ทุกช่องทางค่ะทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok
แล้วก็พลอยขอฝากเพจ Gala House ด้วยค่ะ มีทั้ง Facebook แล้วก็ IG เลย ร้านเปิดทุกวัน 10 โมงถึง
โมง
3 ทุ่มค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาทำเมนูอะไรกันฝากติดตามได้ในคลิปหน้าค่ะวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย